นักลงทุนในตลาด Forex มีกี่ประเภทกันแน่ วันนี้มาหาคำตอบกัน ท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านนะครับก็คงจะเคยเล่นวิดีโอเกมมาก่อนนะครับก็โดยเฉพาะเกมที่เป็นเกม RPG หรือว่าเกมภาษาเนี่ยนะครับก็จะแบ่งเป็นตัวละครอยู่หลาย ๆ ตัวนะครับมีผู้กล้าไม่ว่าจะเป็นสายนักรบเอยนะครับสายนักดาบ สายนักเวทนะครับหรือว่าสาย heal นะครับถือว่าพระนั่นเองนะครับจุดประสงค์หลัก ๆ ก็คือเพื่อพิชิตศัตรูหรือว่าพิชิตบอสนะครับแต่ว่าด้วยวิธีการที่อาจจะแตกต่างกันนะครับก็อาจทำให้วิธีการเล่นของแต่ละ part แต่ละ role นั้นนะครับค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะครับนักเทรดในตลาด Forex นะครับหรือว่าตลาด CFD ก็เช่นกันนะครับหลายๆคนนะครับก็อาจจะใช้สไตล์หรือว่าเทคนิคที่ต่างกันนะครับโดยวันนี้เนี่ย VT Market ของเรานะครับก็จะแบ่งประเภทของนักเทรดในตลาด Forex เป็น 4 ประเภทดังนี้ครับ ประเภทที่ 1 ครับ scalper นะครับประเภทนี้เนี่ยก็นิยมสายเทรดสั้นนั่นเองนะครับทำกำไรแค่ไม่กี่ pip นะครับหรือว่าไม่กี่จุดนะครับนักลงทุนประเภทนี้เนี่ยก็จะใช้ time frame นะครับขนาดเล็กหรือว่าขนาดสั้นๆนะครับและบางครั้งเนี่ยก็อาจจะฉกฉวยนะครับจังหวะความผันผวนที่เกิดจากปัจจัยทางด้าน fundamental ทำกำไรระยะสั้นก็ได้นะครับประเภทที่ 2 ครับ day trader นะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมเป็น day trader อยู่นะครับนักลงทุนประเภทนี้เนี่ยนะครับก็จะทำกำไรนะครับให้มันจบกันภายในวันเลยนะครับไม่ว่าจะกำไรหรือขาดทุนนะครับจะไม่นิยมถือออเดอร์ข้ามคืนนะครับโดยเฉพาะการถือข้ามสัปดาห์เนี่ยนะครับ day trader จะไม่นิยมนะครับเพราะว่าป้องกันนะครับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นจาก factor ที่มาจากช่วงวันหยุดของตลาดนั่นเองนะครับยกตัวอย่างล่าสุดนะครับอย่างสัปดาห์ก่อนเนี่ยก็ได้เกิดข่าวที่เป็นกบฏแวกเนอร์นะครับของทางรัสเซียขึ้นมานะครับซึ่งเป็น factor ที่เกิดในช่วงตลาดปิดนะครับส่งผลให้ราคาเนี่ยเกิด gap ในช่วงเปิดตลาดวันจันทร์ของสัปดาห์ถัดไปทันทีนะครับอันนี้ก็คือความเสี่ยงระดับหนึ่งนะครับประเภทที่ 3 ครับ swing trader ครับก็นักลงทุนประเภท swing trader เนี่ยนะครับได้รับความนิยมมากที่สุดนะครับเพราะเป็นนักลงทุนที่เทรดประเภทตามกรอบราคานะครับและประเภทสุดท้ายครับประเภทที่ 4 ครับ position trader นะครับนักลงทุนประเภท position trader นี้นะครับก็จะเป็นคนที่ใจเย็นๆมากๆนะครับโดยเฉพาะพวกสถาบันการเงินรายใหญ่นะครับหรือว่ากองทุน hedge fund นะครับก็จะนิยมนะครับถือออเดอร์ยาวๆนะครับบางครั้งเนี่ยข้ามปีนะครับสำหรับนักลงทุนในตลาด CFD นะครับจะเป็น position trader ได้นั้นนะครับ1นอกจากจะต้องมีความใจเย็นๆแล้วเนี่ยนะครับ2นะครับต้องรู้ด้วยว่าตำแหน่งราคาณขณะนั้นเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ต่ำที่สุดหรือว่าสูงที่สุดในรอบปีนั้นแล้วหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนประเภท position trader เนี่ยนะครับปีปีหนึ่งเนี่ยเขาจะส่งคำสั่งซื้อขายกันเพียงแค่ครั้งถึง 2 ครั้งเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ถือออเดอร์เพื่อกินกำไรระยะยาวนะครับแต่ไม่ว่าคุณจะเป็นนักลงทุนประเภทไหนก็ตามนะครับทั้ง 4 ประเภทนี้นะครับไม่มีคำว่าถูกไม่มีคำว่าผิดนะครับแล้วแต่ว่าเราจะถนัดสไตล์ไหนนะครับแล้วคุณล่ะวันนี้คุณเป็นนักลงทุนประเภทไหนกันแน่ตอบตัวเองนะครับและนั่นก็คือสาระดีๆทั้งหมดนะครับที่ทาง VT Market ของเรานำเสนอในวันนี้นะครับในส่วนของ episode 5นั้นนะครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนะครับโปรดติดตามนะครับทุกๆช่องทางของทาง VT Market ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ